สวัสดีตอนเช้านักศึกษาที่น่ารักทุกคน คลิปนี้ยังคงอยู่กับการเก็งข้อสอบวิชาฟิสิกส์สำหรับการสอบปลายภาค ปีการศึกษา 2563 คลิปนี้เป็นเรื่องของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic โจทย์บอกว่าระบบซึ่งประกอบด้วยกล่องผูกติดกับสปริง ระบบ 1 สั่นด้วยแอมพลิจูด 3.50 เซนติเมตร มีค่าคงที่ของสปริง 250 นิวตันต่อเมตร และมวลของกล่องมีค่าเท่ากับ 0.5 กิโลกรัม โจทย์ให้เราหาพลังงานกลของระบบ อัตราเร็วสูงสุด และความเร่งสูงสุด การแก้โจทย์ปัญหาในวิชาฟิสิกส์ สิ่งที่จะช่วยทำให้เราเห็นภาพของปัญหานั้นชัดเจน ก็คือการวาดรูป กรณีนี้ก็เช่นเดียวกัน ให้เราวาดรูปของมวลติดปลายสปริง และก็เขียนข้อมูลทั้งหมดที่เราได้จากสิ่งที่โจทย์ให้มา เช่น โจทย์บอกว่า สปริงระบบ 1 สั่นด้วยแอมพลิจูด 3.50 เซนติเมตร แอมพลิจูดเราจะวัดจากตำแหน่งสมดุล รูปนี้ตำแหน่งสมดุลก็คือเส้นประสีแดงที่ผมกำลังแสดงให้เห็น ตำแหน่งสมดุลนี้เราจะกำหนดให้ค่า x มีค่าเป็น 0 แอมพลิจูดก็คือระยะกระจัดที่วัดจาก x เท่ากับ 0 ออกไปได้ไกลสุด ซึ่งเราจะใช้สัญลักษณ์ a เท่ากับแอมพลิจูด ข้อนี้โจทย์กำหนดมาให้คือ 3.50 เซนติเมตร ค่าคงที่ของสปริง เราจะแทนด้วยตัว k โจทย์กำหนดมาให้คือ 250 นิวตันต่อเมตร และมวลที่ติดปลายสปริงมีค่าเท่ากับ 0.5 กิโลกรัม คำถามข้อแรก โจทย์ให้เราหาพลังงานกลของระบบ สิ่งแรกที่ผมอยากให้พวกเราสังเกตนั่นก็คือตำแหน่งของมวลติดปลายสปริงเมื่อเวลาเปลี่ยนไป กับพลังงานกลรวมของมวลติดปลายสปริง เราจะเห็นว่าพลังงานกลรวมของระบบที่ประกอบไปด้วยมวลติดปลายสปริงนั้นจะมีค่าคงที่ ดังนั้นเราสามารถหยิบรูปใดๆก็ได้ของการเคลื่อนที่แบบ Simple Harmonic ของมวลติดปลายสปริง เพื่อมาหาพลังงานกลของระบบ แต่ว่าในกรณีนี้ผมจะเลือกรูป A ทำไมผมต้องเลือกรูป A รูป A เกิดขึ้นในขณะที่มวลติดปลายสปริงนั้นมีการกระจัดสูงสุด ซึ่งขณะที่วัตถุมีการกระจัดสูงสุด ความเร็วจะมีค่าเป็นศูนย์ โดยปกติแล้ว พลังงานกลรวมของระบบจะประกอบไปด้วยพลังงานศักย์บวกกับพลังงานจลน์ อย่างในกรณีนี้ ความเร็วมีค่าเป็นศูนย์แสดงว่าพลังงานจลน์ตรงนี้ครับก็จะมีค่าเป็นศูนย์จึงเหลือเฉพาะพลังงานศักย์ซึ่งพลังงานศักย์เราสามารถคำนวณได้จากสูตร1ส่วน2 k x กำลัง2แต่ว่าในที่นี้เจ้าตัว x ของเราก็คือระยะกระจัดสูงสุด ก็จะแทนด้วยตัว a ยกกำลังสองดังนั้นพลังงานกลของระบบจึงมีค่าเท่ากับพลังงานศักย์ของระบบ ซึ่งเราหาได้จากสูตร1ส่วน2 k a ยกกำลังสองผมก็แทนค่าลงไปเลย ค่า k โจทย์กำหนดให้ก็คือ 250 นิวตันต่อเมตร a 0.035 เมตร ทั้งหมดยกกำลังสอง ได้ค่าออกมาคือ 0.153 หน่วยของพลังงานก็ยังคงหน่วยจูลอยู่ ต่อไปคำถามข้อ B โจทย์ให้เราหาอัตราเร็วสูงสุด คำถามก็คือ อัตราเร็วสูงสุดของมวลจะเกิดขึ้นเมื่อเวลาใด คำตอบก็คือ เมื่อมวลนั้นเคลื่อนที่มาถึงตำแหน่งสมดุล ซึ่งถ้าเราดูจากในรูปก็คือรูป B ณ ตำแหน่งนี้ถ้าเรามองในเรื่องของกฎการอนุรักษ์พลังงาน ในเมื่อเรากำหนดให้ x มีค่าเป็น 0 ดังนั้น พลังงานศักย์ซึ่งเราคำนวณจากสูตร1ส่วน2 k x กำลัง2ก็จะกลายเป็น0ด้วย ดังนั้นตำแหน่งนี้จึงเหลือเฉพาะพลังงานจลน์ สูตรในการคำนวณหาพลังงานจลน์สูงสุด ก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2 mv กำลัง2ซึ่งพลังงานจลน์ทั้งหมดก็จะมีค่าเท่ากับพลังงานกลรวมของทั้งระบบ ซึ่งพลังงานกลรวมของทั้งระบบของเราตอนนี้มันก็มีค่าเท่ากับ U เช่นเดียวกัน ดังนั้น U จึงเท่ากับ K max และเราก็จะสามารถหาค่า V max ออกมาได้จากความสัมพันธ์นี้ นั่นหมายความว่า Vmax ของผมก็จะมีค่าเท่ากับ 2 เท่าของ U หาร m และก็ถอด square root ออกมา เมื่อเราแทนค่าเข้าไปเราก็จะได้ว่า 2 คูณกับ 0.153 จูล หารด้วยมวล 0.5 กิโลกรัม เมื่อกดเครื่องคิดเลขแล้ว เราก็จะได้ Vmax ออกมาคือ 0.782 เมตรต่อวินาที การหาอัตราเร็วสูงสุด เราสามารถหาได้โดยใช้สูตร Vmax เท่ากับ A โอเมก้าได้เลยนะครับ ถ้าใครจำได้ โดยที่ A เนี่ยโจทย์กำหนดมาให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนโอเมก้ามันก็คือรากที่ 2 ของ K ส่วนด้วย M อ่ะเดี๋ยวเราลองมาแทนค่าดูว่ามันจะตรงกันหรือเปล่านะครับ แอมพลิจูดก็คือ 0.035 เมตร ส่วนค่าคงที่ของสปริง 250 นิวตันต่อเมตร แล้วก็หารด้วยมวลคือ 0.5 กิโลกรัม ถ้ากดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้คำตอบตรงกันก็คือ 0.782 เมตรต่อวินาที ต่อไปคำถามข้อ C โจทย์ให้เราหาความเร่งสูงสุด ความเร่งสูงสุดจะเกิดขึ้นตอนที่มวลติดปลายสปริงมีระยะกระจัดสูงสุด เราจะหาได้จากสูตร A มีค่าเท่ากับ A โอเมก้ายกกำลังสอง เราก็แทนค่าลงไปเลยเนาะ 0.035 เมตร ก็คือแอมพลิจูดของเรา โอเมก้ายกกำลังสองก็คือรากที่ 2 ของ k ส่วน m k คือ 250 นิวตันต่อเมตร m คือ 0.5 กิโลกรัม ทั้งหมดนี้ยกกำลังสอง ก็จะได้ค่าความเร่งออกมาคือ 17.5 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ก็จะเป็นการตอบคำถามในข้อ C เรียบร้อยแล้ว
Wow.